ชื่อเล่นชื่อมะนะครับบ้านอยู่ไหนนะปากน้ำ นะครับปากน้ำปากพูนเนี่ยนะครับ ครูขอใช้เวลาของเรานิดหนึ่ง นะครับกับสิ่งที่เขา ได้ทำมานะครับซึ่งพวกเราเนี่ย สามารถภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำได้ นะครับ มะเนี่ยเป็นนักกีฬาเปตอง นะครับบ้านอยู่ในชุมชน เล็กๆนะครับ สิ่งที่เขาได้สร้างกับโรงเรียนเราเนี่ย นะครับ ครูสืบทราบมาว่า เขาชนะรายการแข่งขันที่จัดในประเทศไทย ในระดับนักเรียนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนแห่งชาติ นะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทย ชิงแชมป์ประเทศไทยในระดับเยาวชนของประเทศไทยเขาได้หมดแล้วชนะเลิศหมดเลย เหนือกว่านั้น นะครับ เขาไปชนะกีฬาแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเนี่ย ก็คือ ไม่จำกัดอายุ นะครับ ผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัด ภาค แล้วไปชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยกีฬาแห่งชาติเด็กคนนี้ ชนะมาแล้ว ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานเท่าไหร่ นะครับจะมี คนที่เสียสละทุ่มเทแล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคในการแข่งขันเนี่ยเข้าไปถึงระดับนี้ได้ นะครับวันนี้เขากำลังจะจบม.6 นะครับเมื่อวาน ขอเสียงตบมือให้เขาหน่อยครับ และทีมชาติชุดนี้นะครับไม่ใช่ชุดเยาวชนนักเรียน เป็นชุดซีเกม ถ้าคนเล่นกีฬาคนดูกีฬาจะรู้ว่า ประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการแข่งขันระดับอาเซียนมาก ทีมชาติชุดใหญ่สุดจะต้องเป็นชุดซีเกมเขาอลิสา เยมะ กำลังจะเป็นเข้าไปสู่ตรงนั้นเป็นตัวแทนทีมชาติชุดใหญ่ นะครับวันนี้ครู เชิญเข้ามานะครับแล้วก็ จะสนับสนุน นะครับ งบประมาณในการเดินทางไปคัด ในนามของคุณครู ทุกท่าน นะครับ งบประมาณส่วนนี้เป็นส่วนของวิชาการนะครับแต่เป็นเงินที่มาจาก การร่วมแรงร่วมใจของครูทุกคนนะครับวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนคุณครูทุกคนนะครับมอบให้กับ อลิสาเมื่อวานมีลูกศิษย์เราสองคนมาชื่อกุ้งกับชื่อนัทผมก็จำชื่อจริงไม่ได้ก็มอบให้ไปส่วนหนึ่งแล้ว วันนี้ขอเป็นตัวแทนมอบ เงินจำนวนหนึ่ง 4,000 บาทนะครับให้กับมะ ในนามของคุณครูทุกคนนะครับก็ขอให้รับณโอกาสนี้เลย แล้ว รับตังค์แล้วไปเลยเดี๋ยวดิใจเย็น ก็ครูคิดว่า ผมคิดว่าผมเป็นตัวแทนก็ขอจะบอกว่า เอากำลังใจที่พวกเราส่งไปให้นะทำในสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปเกรงว่าจะได้หรือไม่ได้นะมานะ ทำให้เต็มที่ส่วนผลจะเป็นยังไง พวกเราก็พร้อมที่จะ ยินดีกับมันนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ มาจะคุยอะไรไหม สักนิดไหม ครูอยากเห็นนะครับภาพที่เราลงคัดทีมชาติและใส่เสื้อโยธินถ้าทำได้จะขอบใจมากนะครับก็ขอใช้เวลาพวกเราแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ ตบมือให้เป็นกำลังใจเขาหน่อยครับ
ครับขอขอบคุณท่านรองอาทิตย์เป็นอย่างสูงครับลำดับต่อ